เปิดชีวิตล่าสุดนักร้องคนดังหลังแต่งงานได้ภรรยาเด็ก ปาล์ม ปวี ปรีชาวีรกุล มือคีย์บอร์ดแห่งวง มีน ที่เพิ่งจะจูงมือแฟนสาวนอกวงการ เนย ภัสสร กาญจนโนภาส แต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ เข้าพิธีแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2565 สำหรับคู่ของมือคีย์บอร์ดเจ้าสาวเสน่ห์ปาล์ม ปวี หรือปาล์มวงมีน ได้เปิดตัวคบหาดูใจอยู่กับแฟนสาวนอกวงการเนย ภัสสร โดยงานจัดขึ้นที่โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพ ซึ่งปาล์มได้ควงเจ้าสาวคนสวยมาเปิดใจเรื่องราวดีๆกับสื่อมวลชน พร้อมเล่าถึงความเส้นทางความรักของทั้งสองคู่จนมีวิวาห์สุดชื่นมื่น ล่าสุดปาล์มได้โพสต์บนอินสตาแกรมเป็นภาพของตัวเองที่ถอดเสื้อยืนล้างจานอยู่ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าฮาโลวีนปีนี้เป็นผีที่ตัว โดยคนจากนั้นภรรยาได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าดีมากค่ะ และหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามายกย่องว่าหนุ่มปานั้นเป็นสามีที่ดีอีกคนของวงการบันเทิงเลยค่ะ